ดัมซิ่งดินด่วนครับ ก็สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีหลักหกก็ช่างตีอีสานใต้V2ก็เสียตีครับ สวัสดีเสียตีครับไหมครับคนบางคนนะครับไป ไปดูดีกว่า <laughs> นานแล้วที่ไม่ได้ทำคลิปนี่แบบเนี้ย
ตักข้าวมา
ฮะ
ตักข้าวมา
ยังไม่กินเลย
ยังไม่กินตอนนี้ก็อดกิน
กินกินกินเตียนเดี๋ยวไปตักข้าวมาก่อน
ไปตักมา
<laughs> นี่ก็ฝนตกครับดู ไปหาเจ๊งแม่ดิทำอะไรอยู่ นี่หนาแบบ แม่กินข้าวยัง ทำไร ปะ เดี๋ยวเราไปตักข้าวกันดีกว่าวันนี้บ้านนี้ก็ทำเรียกแค่ตีหนึ่งวันครับรู้จักนะเป็นลูกน้องเขาครับ เป็นลูกน้องเขานะครับแล้วต้องเชื่อฟังนะครับ ดีครับ ดูมาค่ะครับวันเดียวไม่เคยล้างเลยครับ เนี่ยเพื่อนครับ เพื่อนครับ มาค่ะเปิดประตูได้ ก็เดี๋ยวก็มีคนส่งพัสดุมาให้แจ็คตีนะครับ พี่หนุ่มเอ็มเมืองโอ่งครับไปติดตามช่องเขาได้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขายังทำช่องอยู่ไหมครับ ถ้าพี่หนุ่มเอ็มดูคลิปนี้ ส่งสติ๊กเกอร์มาให้ช่างตีหลักหกเลยนะครับก็เป็นคู่แฝดดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ก็ ใครที่เป็น FC ช่างตีแล้วก็ไปติดตามพี่หนุ่มเอ็มได้นะครับ ทาง YouTube นะครับ ใครที่เป็น FC เขานะครับ ถ้าใครไม่ได้เป็น FC เขาก็ <laughs> ไม่ได้อะ นี่ ดัมซิ่งดินเดือนนี่กะมันติดเป็นแฝดดัมซิ่งดินเดือนครับ ของพี่หนุ่มเอ็มมันติดไว้ตรงนี้ครับ ดีติดไว้ตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ช่างตีขอตัวกินข้าวแล้วก็ไลฟ์สด ทาง YouTube ไปดูด้วยนะครับ ก็พักนี้ช่างตีก็อาจไม่มีคลิปลง นะครับ หลายวันแล้วนะครับที่ช่างตีไม่ได้ลงคลิปนี่น่ากับเป็นเดือน2 เดือนแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างตี๋มีปัญหาครับช่องใหญ่ช่างตี๋อะมีปัญหาครับ คือลงคลิปไปบางคนก็ไม่เห็นคลิปช่างตี๋เสียงก็ไม่มีนะช่างตี๋ไม่ได้ตัดต่อพักนี้ช่างตี๋ไม่ได้ตัดต่อคลิปแล้วนะครับ ช่างตี๋ก็ลงคลิปเดิมๆแต่คลิปเดิมๆช่างตี๋ก็ยังไม่แทบกลับไม่ได้ลงเลยครับ ก็ฝนตกแล้วโอเคครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูด้วยกินข้าวกันครับโอเคครับ